ตุบ โอ้โห
โหน
โหน ผมโหนจนตาผมมีแพนด้า อะไรไม่รู้ข่าวอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ คงทราบนะครับ
โหนข่าวดัง
เรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไร
แตงโมเลยครับแตงโมโอ้โห
อ๋อ
เป็นข่าวที่แบบเรียกว่าคนทั้งประเทศนะฮะ
อืม
จ้องกันแล้วครับโอ้โห
เขาจ้องว่าจะผู้ร้ายคือใครอะไรอย่างเงี้ย
ตามสืบกันนักสืบโซเชียลก็สืบกันอุตลุดอุรุงตุงนั่งนะฮะ เราอยากจะใช้ศาสตร์ทางลายมือนี้นะครับ เอาตรงเคสตรงนี้ case study ตรงนี้นะฮะมาเป็นกรณี
ค่ะ
เตือนใจนะฮะ
อืม
เพราะผมคาใจอย่างหนึ่งคือปัญหาอย่างหนึ่งของแตงโมที่เท่าที่เห็นนะฮะ คือการคบเพื่อน นะฮะการคบเพื่อนเนี่ยฮะ
อืมอืม สำคัญ
จุดที่เขาจบชีวิตครั้งนี้นะฮะจุดที่เขาจบชีวิตครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเหตุสะเทือนใจคนทั้งประเทศนี่นะครับพร้อมกับปริศนาต่างๆมากมายนี่ก็ หลายท่านก็วิเคราะห์กันแล้วครับ ก็เป็นเพราะเพื่อนนี่แหละ
อืม
คบเพื่อนแบบนี้แหละ ทำให้ผมคาใจ
อืม
นะฮะหลายๆท่านก็คาใจว่าปริศนาแตงโมเนี่ย เป็นปัสสาวะนะฮะเป็นปัสสาวะท้ายเรือหรือเปล่าที่เราทำ
อืม
ผมก็ขอก่อนที่จะเข้าเรื่องที่จะเข้าวิชาลายมือนะฮะขอถามพี่พัชนีนิดหนึ่ง
ค่ะ
เป็นพี่พัชนีซึ่งเป็นคนที่กล้า นิสัยแบบกล้านี่นะฮะ
อืม
ห้าวหาญนี่นะฮะ
อืม
พี่พัชนีกล้าที่จะไปฉี่ต่อหน้าคนไหม
บ่อยไม่ได้
ตรงเรือตรงนั้นน่ะ
ไม่ได้
นี่ขนาดกล้าขนาดนี้นะ
ไม่หนึ่ง กลัวตกด้วย
ใช่
มันอันตรายอ่ะ
เรือผมก็เคยขึ้นสปีดโบ๊ทไอ้
มันแรงเนี่ย
แค่ก็ยังโยกเยกแล้วมันไม่ใช่นิ่มนวลแบบโอ้โหเป็นเรือยอชต์แบบลำใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่มันเรือมันวิ่งเร็วอ่ะ
โอ้วิ่งเร็วแล้วเรือน้ำกระแทก
เรือมันโค้งน้ำกระแทกแล้วแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ฮะ
กว้างนะ
ครับ
พอหล่นลงไปแล้วน้ำข้างล่างเนี่ยมันวนนะ มันวน
นี่ระดับพี่พัชนีเนี่ยนะครับยังไม่กล้าเลยนะฮะที่ว่าเป็นคนเรียกว่าเขาเรียกอะไรไม่ใช่คนขี้อายอยู่แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนแตงโมเนี่ยนะฮะเท่าที่ฟังจากเพื่อนของเขาเนี่ยฮะ
โอ้ยถ้าเป็นพี่ละพี่ปวดท้องฉี่พี่ไม่ไปนั่งท้ายเรือหรอกถ้าทนไม่ไหวก็นั่งฉี่มันในเรือ
ก็นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ที่ไม่อ่ะไม่ใช่ว่าไม่กล้า ไม่ใช่ว่าอายนะ
ฮะ
อายนะไม่อายหรอกเพราะพี่มันหมดความอายไปแล้วแต่มันกลัวหล่นน้ำกลัวไอ้อายนะไม่อายหรอก
อุ้ย ออกกระโดดน้ำ โอ้สุดยอดอันนี้
เอามันจะช็อกเอามันปวดอ่ะ
ใช่ใช่มันปวดนะฮะอย่างที่เราคาดหลายๆท่านก็คาดการณ์นะครับว่ามันผิดปกติวิสัยมนุษย์ใช่ไหมครับเพราะว่า อย่างมากก็อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วแตงโมนี่เขา
แต่คิดว่าเขาคงไม่กล้าเพราะเขายังสาวอยู่
หนึ่งเขาอั้นฉี่ได้อยู่แล้วผู้หญิงอั้นฉี่เก่งจะตายนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไอ้เป็นหน้าตรงนั้นนะมันอันตรายเพียงแต่ว่า ผมก็คงคิดเหมือนกับคนทั่วไปนะฮะ
พอไปนั่งก็ฉี่หดแล้วล่ะพอโดนน้ำอะไรเงี้ยไม่กล้าหรอก
ใครๆก็คิดอย่างนี้เป็น story ซึ่งแบบใครๆก็รู้ผมฟังแล้ว เป็น story ซึ่
อ่ะเราก็ฟังไว้แล้วมีอะไรจะถามพี่เนี่ยพี่ไม่อาจยุ่งเกี่ยวอ่ะ
ง นี่แหละ ผมโยงมาที่ตรงนี้
อ่าอ่า
เพื่อนเนี่ยสำคัญ คือถ้าแตงโมแบบว่า
อ่า
เอาเรียกอะไรมีเพื่อนที่อยู่ในดีๆนะฮะเรียกเพื่อนที่จริงเพื่อนเขาดีๆเขาก็มีเยอะนะฮะเพียงแต่ว่าบางทีก็อย่างที่ว่านะ
อืม
มันก็มีแบบอย่างนี้แหละเอาละ
อืม
ในเรื่องของเพื่อนนี่นะฮะ
อืม
ในศาสตร์ทางวิชาทางลายมือนี่พี่พัชนี
อืมอืม
มันจะมีอะไรที่มันจะแบบเสนอแนะได้ไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องคบเพื่อนแบบไหน
อืม
อย่างผมเนี่ย ผมดูเคสนี้แล้ว ผมอยากจะได้เพื่อนที่มีน้ำใจ ของตัวผมนะ
อืม
ฮะ
แล้วไม่เห็นแก่ตัวใช่ไหม
โอ้เพื่อนเห็นแก่ตัวมันก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ก็ไม่ยากนี่
นะฮะ มีบอกได้ใช่ไหม
ก็ง่ายๆ คนที่เราไม่ควรคบใช่ไหม
ใช่ใช่แบบว่าผมไม่อยากจะไอ้เพื่อนแบบเนี้ยแบบโหมาแล้วแบบ
โอเค นะคะเอาดู
พยายามหลีกได้หลีกไกล
นะคะ คือหนึ่ง คนเส้นใจหยุดแค่เนินเสา เป็นคนเอาตัวเองรอดก่อนเป็นคนเห็นแก่ตัว
อ๋อ เส้นใจวิ่งมาจอดแค่เนินเสาแล้วต้องผงกหัวขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ต้องก็ได้ไม่
วิ่งมาตรงๆแล้วก็จอดแค่นั้น
จอดอย่างนี้เลยก็ได้
อันไหนโหดกว่ากัน
ต้องดูความแข็งของมือถ้าเป็นความแข็งของมือจะยิ่งเหี้ยมเข้าไปอีกเพิ่มความเหี้ยมเข้าไปอีก
อ๋อคือจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวว่างั้น
ยิ่งมากขึ้นไปอีก
เพราะเนินเสานี้จริงก็คือ
แข็งหรือเป็นสปริง
เนินเสาก็คือเนินของพวกเงินของพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะเงินของธุรกิจก็คือเส้นใจถ้าวิ่งไปถึงตรงนั้น
ธุรกิจ ค่ะ นะคะถ้าเป็นทั้งสองมือยิ่งหนัก
อ๋อ อ๋อ มือซ้ายมือขวาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ถ้ามือขวาก็คนนอกบ้าน
อ๋อ
ถ้ามือซ้ายกับแม้กระทั่งญาติพี่น้องกูก็ไม่ยอม แล้วรักใครก็ไม่ได้รักจริงจัง
อ๋อ
ไม่ได้รักขนาดตายแทนได้
อ๋อ ไอ้ที่ว่าเส้นใจวิ่งไม่ถึงนี่นะฮะ
จะเอาตัวเองเป็นหลัก
อ๋อ
ถ้าเป็นมือซ้ายต่อให้เมียก็เหอะ ฉันก็ไม่ได้รักเธอเต็มร้อยฉันไม่ตายแทนเธอได้
อ๋อ อุ๊ยอย่างนี้ผมเริ่มเป็นห่วงแล้วบางคนมันวิ่งจอดตรงนี้แต่ว่าจิตใจเขาอาจจะดีได้นะ
ก็ต้องอย่าดูจุดเดียวไง
อ๋อนี่นะฮะนี่สำคัญนะฮะ
อย่าดูจุดเดียว
ศาสตร์ทางของพี่พัชนีนะฮะ อย่าเอาจุดเดียว
ค่ะ
มาตัดสินทั้งหมดทั้งมวล
ค่ะ
ต้องดูเป็นองค์รวม
แต่ถ้าคนทำงานเราไปทำงานร่วมกับคนนี้หนึ่งจุดอะรู้แล้วเขาจะเอา
หนึ่งจุดแล้วเราระวังไว้ก่อนอันนี้ระวังไว้ก่อนเป็นหนึ่งจุดมีจุดอื่นไหมฮะ
ใช่นะคะ จุดที่สอง นะอันนี้เส้นใจนะจุดที่สองอันนี้เส้นชีวิต
เส้นชีวิต
อันนี้เส้นสมอง
อันนี้นี่มาดูที่เส้นสมองนี่ใช่ไหมฮะ
เส้นสมองเนี้ย
เส้นสมอง
ความห่างระหว่างเส้นใจ กับเส้นสมองตีบก็หากันเมื่อกี้บอกเห็นแก่ตัวและไปอีกไม่มีน้ำใจให้ใคร
เรื่องน้ำใจแล้วมาตรงนี้
น้ำใจไม่มี
ความห่างมันจะเป็นยังไงยิ่งห่างเยอะ
ยิ่งแคบมันก็ยิ่งตะนีทีเดียว
ยิ่งแคบความมีน้ำใจ
น้อยลงไป
จะน้อยลงไปเรื่อยๆอ๋อ
ค่ะเห็นแก่ตัว และก็เป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ
ผนวกกัน
ใช่สองจุด
ถ้าเราอยากจะคบกับเขา
สองจุดกูก็เริ่มถอยมาแล้ว
<laughs> ถ้าเราอยากจะคบกับเขาเราทำไงดีสมมติว่าแหมเป็นคนที่ดูแล้วดูข้างนอกนะโอ้โหเขาดูมี friendly เหลือเกินนะฮะ
เราก็คบได้แต่ห่างๆเราจำเป็นต้องคบไหมเราต้องดูว่าเราจำเป็นต้องคบไหม
อ๋อ
ถ้าไม่จำเป็นเราก็ พยายามออกห่างแต่เราจำเป็นต้องทำธุรกิจร่วมกันเราก็รู้ไว้แต่เราต้องเตือนสติ
ต้องเตือนสติตัวเองว่า
บางทีต้องไปยุ่งไปเกี่ยวกับเขาอะไรเงี้ย
เขาจะเป็นคนไม่ค่อยมีน้ำใจเขาจะเป็นคนแบบนี้
อย่างนี้อย่างนี้ เราแต่เราก็ไม่ได้ ถ้าทำธุรกิจคือธุรกิจเราก็ไม่ได้หวังผลประโยชน์และไม่ได้หวังความช่วยเหลืออะไรจากเขา เข้าใจไหมฮะอย่างพี่ไม่สนใจนี่
นี่นะฮะ ที่วิ่งมาตรงนี้นะฮะที่มันพอดีมันจะไปแค่ตรง
แต่ถ้าเป็นเพื่อนพี่ก็ไม่เอา
นะฮะก็เอาไปใช้ได้นะสมมติว่าก็คือว่าบางทีเราคบกันไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนสนิทก็ได้นะอันนี้อาจจะเป็นเพื่อนไม่สนิท
ใช่ไหมฮะ แต่อาจจะต้องเจอหน้ากับยิ้มแย้มแต่ถ้าทำธุรกิจเข้าหุ้นร่วมกันไม่เอาแต่ถ้าเป็นคนค้าขายด้วยกันเขาซื้อของเราเราซื้อของเขาทุกอย่างก็เป็นไปตามระบบ ไม่มีอะไรผูกพัน
ถามอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมที่ต่อให้เป็นคนที่มีแบบสองลักษณะนี้นะฮะมาอยู่คู่กันนะฮะแต่ว่าเป็นคนที่มีน้ำใจ แบบแล้วก็แบบไม่เห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหม
พี่ไม่มองเห็นตัวนี้เลย
ยังไม่เห็นนะฮะจากประสบการณ์นะฮะ
ยังไม่เห็น ใช่
จากประสบการณ์นะฮะ
ค่ะ นะคะ
เกิด
แล้วยิ่งถ้าเกิดนิ้วชี้ยาวกว่านิ้ว
อันนี้ไม่อีกองค์ประกอบหนึ่งนะฮะ
นะคะ
มันมีหลายองค์ประกอบนะฮะ
นะคะถ้าเกิดนิ้วชี้ยาวกว่านิ้วกลางด้วย นะคะนิ้วชี้เนี่ยยาวกว่านิ้วกลางด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่
อ๋อ
สามจุดแค่นี้ก็พอแล้ว
สามจุดนี้นะฮะ
ค่ะ
เอาพี่พัชนีผมถามอีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
มีทั้งสามจุดนี้ แต่บังเอิญดูคลิปนี้แล้ว เฮ้ย เราจะกลับตัวว่ะ เตือนสติตัวเอง เราไปนี่เลยปฏิบัติธรรม เราจะเปลี่ยนไหม สมมติมีทั้งสามจุดนี้
โอเคค่ะการปฏิบัติธรรมแต่คนตรงนี้เขาก็ไม่ได้มายุ่งกับใครนี่เขาอยู่ในส่วนของเขา
ครับ
การปฏิบัติธรรมก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะทำให้ใจกว้างแต่เกิดการปล่อยวางมีจิตเมตตามากขึ้น
อืม
เข้าใจนะคะนอกจากเขาไปได้ไกลมากนั่นแหละเขาถึงจะปล่อยวางได้แต่เขาก็ยังเป็นคนละเอียดน้องผิวหนังต้องละเอียดด้วยนะเขาก็จะเป็นคนละเอียดของเขาอยู่งั้นแหละแต่มันก็จะลดลง
ครับ อืม อาจจะมีความตระหนี่แต่ว่า
ก็คือเป็นผู้มีความให้อะไรอย่างเงี้ย
ให้แบบว่าให้แบบคิดละเอียดใช่ไหม
คือให้แหละแต่ให้แบบคิดละเอียด
คิดแบบว่า
คือทำให้ดีขึ้นน่ะนะฮะทำให้หย่อนยานลงไปขึ้น
คน คิดแล้ว ใช่ไหมประโยชน์นี้ไอ้ประโยชน์เบื้องต้นประโยชน์ท่ามกลางประโยชน์เบื้องปลายนะให้แค่นี้
ก็จะ
มันไม่เกิดประโยชน์ต้องถึงขั้นปลายเลยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะคิดแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดจากการปฏิบัติธรรมก็จะเป็นคน
แต่อันนี้เขาก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนี่
อืม
นะฮะเขาก็อยู่ในส่วนของเขาเราไม่ไปยุ่งกับเขาก็จบ
อืม
นะฮะเราไม่ได้ไปขอความช่วยเหลือไม่ได้ไปอะไรกับเขาเราเห็นแล้วเราก็เราซื้อของเขาเขาซื้อของเราก็เป็นไปไปมามาเขาไม่ทำอะไรให้เราเดือดร้อนเพราะเขาไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
มาโกงอะไรเราก็อยู่ในส่วนของเขาแต่ถ้าจะไปสนิทสนมด้วยก็คงไม่
ครับใน3จุดนี้อะไรที่มีพลังสูงสุดระหว่างเส้นใจนะฮะเส้นใจที่วิ่งมาถึงที่เนินเสานะฮะหรือว่าความห่างนะฮะระหว่างเส้นสมอง
ค่ะ พอกันสองจุด
แล้วไอ้นิ้วชี้อะไรแรงกว่าเหมือนกัน
เหมือนกันพอกันถ้าสามจุดเนี่ยพี่บอกได้เลยได้เหมือนกัน
ได้เรื่องได้เรื่อง
ได้เรื่องประกอบกับร่องผิวหนังละเอียดด้วย
ก็เรียกว่าอันนี้เป็น
และประกอบกับฝ่ามือค่อนข้างแข็งด้วยยิ่งไปกันใหญ่
ครับ ครับ อันนี้เรียกว่าเตือนไว้สำหรับคนที่
ค่ะ เราก็ไม่ พอเราเจอหน้าปุ๊บเราก็ต้องท่องในใจถอยห่างอีกนิดถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละ ถ้ามัน
โอ้โห อันนี้แหมผมไม่อยากพูด
ว่ามา
ไม่พูดดีกว่านะผมเห็นแวบๆผมเห็นแวบๆแต่ว่ามันเนื่องจากเป็นการผมไม่รู้จักเขานะฮะแล้วผม พอได้เรียนศาสตร์ทางวิชาทางลายมือพี่พัชนีใช่ไหมมันจะมีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งบางทีนั่งดูข่าวพี่พัชนีนะแน่แอบดูมือ บางทีคนคนนี้เขาไปออกลายมือของโหนกระแสอะไรพวกนี้รายการของหนุ่มกรรชัยนะก็เคยดูลายมือกับพี่พัชนีอยู่แล้วนะ เขาก็ผมก็เห็นเสือสัญชาตญาณอ่ะแล้วผมเห็นแบบนี้ ผมไม่บอกว่าใครอ่ะเส้นใจแบบนี้
เลิก
วิ่งไปแค่นี้ผมเห็น
ใคร
ไม่อยากพูดเดี๋ยวผมโดน <laughs> เดี๋ยวหาโดนว่าเรื่องเขาเรียกอะไรนะไปอะไรนะไปหมิ่นประมาทอะไรเขานะฮะนี่นะฮะก็เรียกว่าเป็นการเตือนใจตัวเองได้อย่างดีนะฮะ พี่พัชนี
ว่ามา
ไอความรู้องค์ความรู้พวกนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มคอร์สนี้นะคอร์สต่อไปนี้นะฮะ
ค่ะ
30 เมษายนกับ1 พฤษภาเป็นคอร์สวันคู่เลยฮะ
เป็นคอร์สแรก
สอนทั้งเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
สอน1 เดือนจบ
4 อาทิตย์
นะฮะจบเลย
ค่ะ
นะฮะ
โทรติดต่อเข้ามาได้แล้วเราก็มีไลน์ด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
ไลน์ก็ขึ้นหน้าจอนี้แล้วหนังสือเนี่ยสำคัญมาก
ครับ ครับครับ
คุณเก่งอย่าลืมนะ connection เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ อืมอืม
หนังสือเนี่ยนะคะ
อืม
หนังสือเนี่ย200ลายมือ
เนี่ยสั่งซื้อได้นะ
ค่ะ แล้วก็มี DVD 10 แผ่นที่อ่านหนังสือแปลในหนังสือให้ฟังเลย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ มีอีก8แผ่นเนี่ยนะคะ8แผ่นนั้นเป็นตั้งแต่คนยังไม่รู้จักเส้นเลยนะคะทั้งหมด18แผ่นเป็น
อืม
DVD ทั้งหมด
อืม
นะคะแล้วก็รวมหนังสือด้วย 2,000 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยหรือท่านอยู่ต่างประเทศท่านจะโหลดก็ได้
อืม
เดี๋ยวโทรมาที่แอดมินแมวเดี๋ยวเขาก็จัดการให้
ไอความรู้แบบเมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันนะฮะที่ว่าการคบเพื่อนมีอยู่ในนี้แล้ว
โอ้อยู่ในนั้นหมด ทุกอย่างเกินด้วย
เกินด้วยนั่นแน่นะ
นะคะเกินได้เร็วเลยแล้วเราสร้าง
นะครับ
connection ได้แต่ถ้า ท่านต้องการที่จะป้องกันโควิด
โอ้โหครับอ๋อตัวนี้เอาตัวนี้
นะคะ ต่อไปเมืองไทยเนี่ยมีโอกาสติดกันเยอะนะคะตัวนี้แก้เจ็บคอเลย
นี่นะ นะ นี่นะฮะวิตามินซีดีที่สุดในโลกนะฮะจากไร่ประชา
นะ แล้วก็มีสารตัวอื่นอีกเยอะนอกเหนือจากวิตามินซีนะคะ
ครับ
มีประโยชน์มากนะคะ24 ขวด600 บาทรวมค่าจัดส่ง
อืม
นะคะส่งถึงบ้านท่าน ทั่วประเทศไทย
อืมนี่นะฮะ
วันนี้ก็เวลาน่าจะหมดแล้วนะคะ ขอ
เมื่อกี้มันมี11ขวด
พี่กินขวด
ตอน นั่นไงผมนับอยู่
พี่กินมา3 ขวด
ว้ายแม่เผลอไม่ได้เลยนะครับที่มันทานประจำนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ต้องทานแล้วทานแล้วผิวสวยนะ
ครับ
ทานแล้วผิวสวยนะพี่เนี่ยนะคะตากแดดนะคะทำไร่นะคะแล้วไม่เคยดึงหน้าไม่เคยดึงอะไรคนที่ดึงหน้าหรือศัลยกรรมโดนแดดขนาดนี้ไม่ได้นะคะฉะนั้นก็บอกได้เลยแล้วเวลาขับรถเนี่ยสายตายังจะตัวนี้มันได้ทุกอย่างเข้าไปอ่านประโยชน์ของมะขามป้อมเลย
ครับ ตัวนี้ช่วยได้ ครับ
นะแต่ว่าเขาบอกต้องกินวันนึงเท่าไหร่เท่าไหร่นี่ขวดนึงก็เข้าไป10 กว่าลูกแล้ว
ครับ
นะคะ อ่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ